สวัสดีสัปเหร่อ เกม Five Nights at Freddy's ภาค 4 เพิ่งโหลดมาเล่น 90 บาท ใช้เงินจริง บ่ได้โม้ เล่น น่าหวาดเสียว ว้าว เล่นในโทรศัพท์ อะไรกันนี่ อะไร เป็นไงบ้าง ยังอยู่ ว้าว สบายดี ว้าว อะไรกันนี่ ว้าว เราต้องฝึกซ้อมก่อนครับ ไม้ตู้ ไหนตู้ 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 ฮะ
ทำให้เราหน่อย เนี่ย เดี๋ยวเราเล่น
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้พี่เล่นให้ก่อน
ทำได้ปะ
เราให้พ่อแบบสแกนอะ นิ้วโป้งสแกนอะ มันก็เธอ เราต้องให้เป็น
เอา คืนที่ 1 ไม่มี
คืนที่ 2 โคตรบะละอิง ส่งตีเลย โหลดมา โดน jump scare โดน jump scare แล้วน่ากลัวว่าหน้าขาวซีด โดยฉะนั้นเราอย่าลืมนั่นหรอ กดไลค์ กด subscribe แล้วเราจะต้องไปตรวจไอ้พวกนั้น ไปตรวจกัน เราจะไปตรวจสองทิศนะ เปิด
ไม่มี โอเค ปิด
เปิด ปิด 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 เปิด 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 พอก่อนไอ้เหี้ย ตอนนี้เราก็จะไปตรวจอีกฝั่งหนึ่ง สิ่งแรกที่ต้องทำ ไปตรวจ มึงจะเล่นประตูไหม มานี่นี่มา ข้างหลัง ไอ้พวก Nightmare มันมาแล้ว Nightmare มันมาแล้ว กูเล่นไม่ถูกเลยว่าจะทำยังไงดี
สิ
เล่นไม่ถูก เผลอว่ากดไปนี่กูตายนี่ กูไม่รอดในวันนี้คืนนี้ มันจะตี 3อีก พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย ไอ้พวก Nightmare มันจะมาฆ่ากูตายแล้ว
ตัวที่ประตูฝั่งนี้
โอ้แม่มึงไม่มีแล้วนี่ พวกเรามาบ้านเด็กกระโปรง กระโปรงที่กลัวพี่มาก Nightmare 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 พอดีกว่า ตี 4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  เนี่ยโดนฟ็อกซี่ ไม่น่าส่องที่ตุ๊กตา teddy bear เลย คลิปนี้ก็พอก่อนดีกว่า หัวใจก็จะวายตาย โคตรกลัวเลยกูกลัว